สีกัปตันสตูดิโอสีน้ำอะคริลิกแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ชนิดกึ่งเงาสำหรับภายในและภายนอกกัปตันผู้นำทุกสกุลสีสนับสนุนเงินรางวัล
สัปดาห์ที่แล้วนะครับคุณกวาง เอ บี Normal นะครับก็สามารถทำทองคำครึ่งกิโลกรัมแตกไปนะครับโดยการเปิดป้ายหยุดสามแผ่นป้ายติดกันเลยนะฮะก็แหมถือว่าโชคดีจริงๆเลยนะครับถือว่าเป็นคนยากมากเลยครับยากมากนะ
นึกว่าจะไม่ได้อะไรแล้วนะ
ยากมากเลยนะฮะแล้ววันนี้นะครับก็ทางสิงห์ตันนะครับก็จะมาเป็นคนมอบให้นะครับวันนี้ผู้มอบก็คือกรรมการผู้จัดการบริษัทกัปตันอินดัสทรีจำกัดคุณบรรเจิดตั้งคารวะคุณครับเชิญครับ เรามีทองเตรียมมอบไว้ให้อยู่แล้วนะครับทองคำครึ่งกิโลกรัมนะครับ แจกกันอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับสำหรับผู้ที่โชคดีตรงนี้นะฮะขอขอบพระคุณทั้งสองท่านคุณบรรเจิดและก็น้องกวางนะครับขอบคุณครับ ท่านนี้หน่อยนะครับเจ้าหน้าที่รออยู่แล้วนะครับ อ่ะและตอนนี้เดี๋ยวเราเริ่มสะสมกันต่อไปนะครับวันนี้จะทองจะแตกอีกหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับอ้าวเริ่มต้นได้เลย